ผู้ตัดสินสุกรภูดมก็ให้สัญญาณเริ่มเกมทางด้านราชบุรีครับอยู่ จุติพงศ์ออกมา จุติพลให้มาให้ทางด้านลูคัสเปิดเข้ามาหน้าประตูบอลแรงครับข้ามมาเสาสองยอมเสียลูกทุ่ม ทากุครับได้บอล ทากุหยอดเข้ามาข้างหน้าแล้วบอลเลยเสาสองโขงลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับว่าโอ้โหแต่ว่าศีรษะชนเสานะครับโอ้โหอดิศักดิ์
โอ้ย โอ้โหใช่
จังหวะลื่นถลายครับ
ใช่ครับตรงนั้นเนี่ยเขาล้มไปแล้วแต่ว่าโอ้โหด้วยแรงเฉื่อยนะครับโอ้ตัวถลายต่อแล้วศีรษะไป ชนกกเสาเต็มๆเลยครับ โอ้อันตรายครับ ลูกนี้ถือว่าครอสข้ามมาได้ดีครับทากุยะแล้วหลุดไปถึงเสาไกลอันตรายมากครับอันตรายจริงๆต้องดูอาการกันดีๆเลยครับหวังว่าจะไม่เป็นอะไรมาก
เบรกไม่อยู่นะครับสนามก็เปียกด้วย น่าจะเปิดสวยครับตรงนี้ เกือบไปครับราชบุรี ชัดเจนนะครับ ต้อง
ฟาดเข้าด้านหลังด้วย
ดูแลกันหน่อยครับ โอ้ดีไม่ตาวตี้กระชากขึ้นมาตาวตี้ทะลุออกมาสวยครับทากุทางขวาทากุเปิดเข้าในแล้วก็โอ้โหเสียบไม่ถึงครับ ยิงซ้ำอีกทีก็ติดบล็อก ทางด้านเอกชัยยังขวางไว้ได้
โอ้โหการเปลี่ยนจังหวะตรงกลางของราชบุรีอันตรายจริงๆโดยเฉพาะการให้บอลของเทเบตี้นะครับโอ้โหงานขาดเลยครับทิ้งมาทางขวาแล้วมีพื้นที่เยอะเปิดจังหวะเดียวแต่ว่าลูคัส ทิ้งตัวกวาดชาร์จลูกเปิดของทากุยะไม่ถึง
หลังซ้ายมีบอสโควิช ทากุพยายามที่เข้ามาบังไว้เข้าในไปครับสรวัตรจ่ายเรียกเข้ามาเจซีพลิกเจซีไหลทะลุมาสวยมากจังหวะนี้สุมัญญาสุยีหยอดมาที่เสาสองแล้วโฉบมายิงลูกนี้1-0ครับโอ้โห มาริโอยูรอฟสกี้ครับประตูขึ้นนำของแบงค็อกยูไนเต็ด
โอ้แล้วกว่าจะถึงจังหวะนี้นี่มาโรยอสกี้ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งในแผงเกมรุกของแบงคอกที่เงียบมาตลอดตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับโผล่มาทีเดียวว่าซันโวด้วยขวาเฉียบขาดเหลือเกินครับ
ยิงเต็มข้อเลยครับมาริโอและ จังหวะทำบอลกันสวยมากนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง
ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องจริงๆนะครับ เกมเมื่อกลางสัปดาห์ลงมาเป็นตัวสำรองก็ยิงประตูสวยๆได้แล้วนี่เป็นประตูที่ 6 ของเขาในฤดูกาลที่เป็นดาวซัลโวเดี่ยวของทีมแบงคอกนะครับ6 ลูก ต่อบอลสั้นมาจนถึงสุดเส้นหลังแล้วก็
โอ้โห
หักข้อกลับไปจากสุมัญญานะครับแล้วก็ตัว คือตำแหน่งการวิ่งเข้ามาของมาโรยอฟสกี้มาจากด้านไกลเลยครับแถวนอกกรอบไปโทษวิ่งเข้ามาก็เลยหลุดตัวประกบได้ง่ายครับแล้ววิ่งเข้าหาบอลได้แม่นมากๆ
เอกลักษณ์ไม่เห็นนะครับเนี่ยครับผวามาไม่ถึงบอลแล้วก็ยูรอฟสกี้มาด้านหลังกับมาโดสับเข้าไปเลย
นะครับคือ2คนตรงนั้นเจซี่จอห์น แล้วก็ รวมไปถึงบอสโกวิชเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวหลอกนะครับสุดท้ายเนี่ยคนที่เข้าฮอส
ปฐมชัย ไหลเข้ามาครับคาปตี้ทากุคืนมาคาปตี้ใหม่เข้าซ้ายคาปตี้สับแล้วฉลับบอลข้ามคานครับ ไม่ลูกเตะมุม
ขอให้เกี่ยวเข้าซ้ายได้สักหน่อยนะครับระยะไหนวิธีไหนนี่ก็พอจะสบช่องได้ลุ้นได้เสียวตลอดครับเฮเบตตี้ ฤดูกาลที่แล้วนี่เจอกันที่บ้านของราชบุรีราชบุรีชนะแบงค็อก 4-0 เลยนะครับแล้วก็เฮเบตตี้เนี่ยทำได้2ประตู ห้องนิดเดียววางเท้าได้บอลพุ่งดีเหลือเกินแต่ว่าไปฉลับก่อนนะครับยังได้ลุ้นต่อจากลูกเตะมุมครับทางเจ้าบ้าน
ครับจะเปิดลูกแต่มุมเข้ามาครับ ปั่นเข้ามาลูกนี้เอาเกี่ยวไม่ติดโอ้โหเสาสองก็ถลำไปครับ เสียจังหวะไปทั้งคู่ ลูคัสอีกคนน่าจะเป็นอภิวัฒน์นะครับที่เติมขึ้นมา
จังหวะมันไม่เข้าทางนะครับกักกักกันไปหมดเลย
ดูภาพช้าอีกครั้งครับ
ดูตัวประกบนี่ รูปร่างห่างกันเยอะเลยครับลูคัส มิเควิชกับแอนโทนี ประกบไปอยู่แล้ว
ไม่เรียบร้อยครับในกรอบเขตโทษ เราได้หยอดเข้ามาแล้วโฉบบักเอาบอลกุกคลิกแม่ยังมาที่เจซีแล้วเคลียร์ทิ้งก่อนเลยครับโอ้โหบอลไปตกใส่ มีหน้าเจซีพอดีครับเคลียร์ทิ้งมาได้
ชุลมุนกันน่าดูครับจากจังหวะ หยอดเข้ามาของเฮเบตตี้ บอลแม่มันแบบติดแข้งติดขาเจซีพอดีนะครับเจซีจอห์น
ครับเพอร์ตี้ขยับเข้ามาแล้วปั่นเสาแรกไม่ติดกำแพงครับมาอีกทีหนึ่ง เพอร์ตี้โยกมาแล้วเปิดย้อนอีกทีหนึ่งเคลียร์ทิ้งมาได้ครับจับเอาไว้ก่อนนอกเขตปฐมชัยปั่นลูกนี้ก็ข้ามคานโอ้โหแม่มาต่อเนื่องครับ
จังหวะด้านในเนี่ยเป็นพานุพงศ์นะครับที่สกัดออกมาแล้วปฐมชัยรอเก็บบอลแถว2อยู่แล้วมีเวลาแต่งบอลเล็กน้อยนะครับเราต้องรีบปั่นไปเลย น้ำหนักยังให้แรงไว้นิดนึงครับ นี่ครับเริ่มจากฟรีคิกของเบตตี้ก่อน ปั่นครั้งแรกก็ติดนะครับแล้วตามกลับมาเปิดเข้าในได้ก่อนที่ปฐมชัยจะได้จบด้วยการยิงจากแถว2เข้ามากะเล็งหยอดไปทางสามเหลี่ยมนะครับแต่ว่า ก็ยังโด่งเกินไปหน่อย
ดูดีขยับเข้ามาแล้วก็ปั่นโค้งลูกนี้ตรงตัวครับแล้วไม่เฉลยกระชอกด้วยกิติพงศ์
ค่อนข้างจะไกลอยู่ครับระยะนี้เนี่ยกว่า30หลาเลยนะครับบอลน้ำหนักไม่ได้นะครับไปตกพื้นก่อนแต่ว่าโดยสนามแบบนี้นี่ ผู้รักษาประตูต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับบางทีคาดเดาจังหวะบอลตกแล้วฉลับนี่ลำบากกันหน่อยมี
ครับปกติยอดปั่นมาลูกนี้โอ้โหที่ไม่เข้ากรอบครับ หลอกยิงเองครับยิงยากนะครับ
ใช่เพราะว่า เหลี่ยมเท้าซ้ายเหลี่ยมมุมนี้ก็เป็นมุมที่ค่อนข้างจะแคบหน่อยนะครับ ปั่นข้ามกำแพงมาแล้วแต่ว่าบอลติดไซส์ไม่มากพอครับแล้วตำแหน่งตรงนั้นกิติพงศ์ก็ยืนเช็คเสาขวามือของตัวเองไว้อยู่แล้วนะครับเห็นว่าไม่ได้อันตรายอะไรก็ปล่อยไป ไม่ต้องพุ่ง โยรอฟสกี้นะครับที่ยิงประตูให้แบงค็อกออกนำไปก่อนนาที 13 แล้วก็กลับมาครึ่งหลังมีการปรับทัพด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
กำแพง4คนครับ ปกติปั่นลูกนี้โค้งไปแล้วก็ปัดทิ้งอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหกิติพงศ์แม่คล้ายๆเมื่อสักครู่เลยครับ ขยับมาแล้วปั่นโด่งมาได้โค้งลูกนี้ก็ข้ามคานครับโอ้โหกาดทองแม่ลูคัสกิเควิช
วิ่งเหยาะๆวนๆอยู่แถวเสาแรกแล้ว ย้อนกลับมาหาบอลเจอได้ก่อนนะครับ แต่ก็เป็นระยะที่เล็งไม่ได้ถึงกับง่ายนักนะครับเพราะว่าบอลมาย้อนหลังเขานิดนึง โดนเหลี่ยมหนาไปหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงมาก ตัวประกบไม่กล้าตรงนั้นเบียดเอาไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าลูคัสใหญ่กว่าเยอะ
ดูฟรีคิกก่อนหน้านี้อีกครั้งครับโอ้โห แต่ยังทันครับทางด้านกิติพงศ์
คราวนี้บอลติดไซส์เยอะหน่อยนะครับแล้วม้วนหนีมือกิติพงศ์ให้ไกลตัวมากขึ้นกว่าเดิมแต่ว่ายังอ่านทางบอลได้แม่นยำนะครับ
ลากหนีศิลามาบอสโควิช คืนกลับมาตั้งใหม่ จับแล้วยิงไกลตรงนี้ครับโอ้โหรีบไปหน่อยครับข้ามคานไปสุมัญญาขยับขึ้นมาแล้วมีสุมัญญาทำทางไปไหลขึ้นมาสุมัญญาสปีดมาเองแล้วเปิดเข้ามาเจซีไม่ทันแล้วครับโอ้โหเปิดจังหวะแรกนี่เล่น ยากครับเพราะเจซียังอยู่ห่างมาก
ครึ่งหลังก็เขาเทไปบุกสูงขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมเปลี่ยนตัวครับ ถอดอดิศักดิ์ศรีกำปังออกแล้วเอาเป็นศิวรุษผลหิรันครับ
เปิดหยอดขึ้นไปข้างหน้าเลยครับ ลูคัสเช็ดมาถึงยันนิกยิงลูกนี้ก็โอ้โหไม่เข้ากรอบ ไม่ตรงกรอบครับ
ก็ถือว่าตัดสินใจได้ดีแล้วละครับเพราะว่าขึ้นมาลูกนี้นี่เป็นตัวสุดท้ายแล้วข้างหน้าเนี่ยยังมีกองหลังแบงคอก รอที่จะเข้าอีก2คนนะครับก็เลยเลือกจบจังหวะแรกไปเลยครับปล่อยบอลไหลเข้าซ้ายแล้ววอลเล่ได้เลย แต่ว่ามันหักข้อเยอะไปนิดนึงนะครับ
ไปยิงจังหวะนี้ก็ถือว่าผู้รักษาประตูก็ เจออภิวัตกวาดไว้เอาไม่อยู่ครับเจซีหลุดเข้าไปหาครับเจซีเห็นแล้วไหลมาไม่ถึงเอาหลุดมามาริโอจนได้มาริโอคืนหลังมาบอสกวิดแต่งลูกนี้โอ้โหโดนเสียบไว้ได้ปฐมชัยครับ
บอลด้วยนะครับแต่ก็ ไปขวางไว้ด้วยเหมือนกันนี่ครับจังหวะปั๊มบอลเจซีชนะพิวัตรมาได้แล้วแล้วให้ไปน้ำหนักเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าลูกนี้บโรยูรอฟสกี้มาไปตัดสินใจพลาดไป
แอเบอร์ตี้ตวัดทีเดียวเลยครับเอาหลุดมา2ยานิกตวัดขึ้นมาแล้วลูคัสแต่งหลบมาบอลกระชอกแล้วมายังเก็บไว้ได้ครับแอนโทนี
มีกำแพงแนวราบด้วยนะครับแบงคอก
ปั่นขึ้นมาก็ติดบล็อกครับแล้วก็ยิงซ้ำอีกทีบอลเลียดโอ้โหล้มตัว คว้าไว้ได้ครับกิติพงศ์ลูกนี้ ปฏิกิริยาเยี่ยมมากครับ
คือลูกนี้ความอันตรายก็คือการมองไม่เห็นบอลนะครับในจังหวะ2ของเคเบตี้ครับยิงฉลาดครับยิงกดเรียดทะลุลอดบล็อกมาได้หมดเลยเนี่ยครับดูกำแพงแนวราบของแบงคอกนะครับมาริโอไม่ประมาทจริงๆแต่ว่าตรงนั้นติดกำแพงแถวกลางก่อนแล้วค่อยยิงทะลุบล็อกเข้ามาอีกทีหนึ่งซึ่งกิติพงศ์สมาธิยอดเยี่ยมนะครับ
บอมขึ้นไปข้างหน้าครับ แล้วโขกสกัดไปได้เจซี เตะทิ้งอีกทีผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันเลยครับคู่นี้ ราชบุรีมิตรผล FC ครับก็เปิดบ้านแพ้ต่อแบงค็อกยูไนเต็ดไปครับ0-1
แบงคอกได้ประตูนาทีที่ 13 จากมาโรยอฟสกี้ครับที่เหลือหลังจากนั้นเนี่ยแม้ราชบุรีจะพยายามโถมบุกอย่างหนักแต่ก็จังหวะสุดท้ายไม่เฉียบขาดพอนะครับก็เลยกลายว่าแบงคอกยูไนเต็ดมารักษาสกอร์ได้บุกมา
ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บริการดีฝากถอน 24 ชั่วโมง ต้องสโบเบ็ดคู่ ตัวแทนสโบเบ็ดประเทศไทย โทรเลย 080 570 0001-3 คู่